แอบถ่ายลูกเป็ดกำลัง กิน น้ำกับกินอาหารอยู่นะครับ กินทั้งวันนะครับ ก็ให้โตเร็วๆนะครับ เป็ดน้อยจะได้ไข่ มาให้รับประทานหน่อย นี่เป็นผลงานครับ เป็ดสามสิบตัว จะกินอาหารเปลืองเปลือง ผลงานต่อไปจะเป็นยังไงก็ติดตามชมนะครับ เป็ด จะตัวโตมากกว่านี้หรือเปล่า Coming soon ครับ รอต่อไปครับ ขอบคุณครับ